เชื่อว่าใครที่เป็นสายท่องเที่ยวผจญภัย คงจะสนใจทริปสำรวจถ้ำเป็นแน่ เพราะนอกจากความสวยงามที่ธรรมชาติสรรสร้างในแง่ต่างๆแล้ว ถ้ำยังเป็นสถานที่รวบรวมความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ เป็นแหล่งพักพิงของสัตว์น้อยใหญ่ รวมถึงเป็นสถานที่เก่าแก่ที่รวบรวมความน่าพิศวงต่างๆ ยิ่งต่างสถานที่ต่างช่วงเวลาก็มีเรื่องมหัศจรรย์ให้ชวนค้นหาที่ต่างกัน วันนี้อับดุลจึงขอชวนนักสำรวจทุกคนแพ็คกระเป๋าให้พร้อมและไปผจญภัยพร้อมกันใน เจ็ด ถ้ำมหัศจรรย์ที่ควรไปเยือนครั้งหนึ่งในชีวิต จะมีถ้ำไหนและแต่ละถ้ำจะมีความพิเศษอะไรซ่อนอยู่บ้าง เตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมและไปชมความมหัศจรรย์นี้พร้อมกันครับ หนึ่ง ถ้ำอัลทามีรา ประเทศสเปน ถ้ำอัลทามีราตั้งอยู่ใกล้กับเมือง Santillana del Mar ประเทศสเปน ถือเป็นถ้ำมหัศจรรย์อีกแห่งหนึ่งของโลกที่ควรเข้าไปเยี่ยมชมสักครั้งในชีวิต ถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำหินปูน มีขนาดความลึก สามร้อย หลา มีอายุยาวนาน ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปีก่อนคริสตกาล แม้ว่าจะไม่ใช่ถ้ำที่มีอายุเก่าแก่ที่สุด แต่ทว่าถ้ำนี้กลับเป็นถ้ำแห่งแรกที่ค้นพบแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสำคัญในแวดวงวิชาการประวัติศาสตร์ศิลปะสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เพราะภาพเขียนสีอันโด่งดังที่ค้นพบในฝาผนังถ้ำอัลทามิรา คือภาพที่ได้รับการยกย่องด้านความสวยงามและวิธีการนำเสนอ รวมถึงเป็นเครื่องยืนยันว่ามนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เป็นกลุ่มคนที่มีอารยะมากพอจะสร้างสรรค์งานศิลปะได้ และพวกเขาไม่ใช่คนป่าแต่อย่างใด สำหรับภาพเขียนสีอันโด่งดังที่พบในถ้ำแห่งนี้ คือภาพ Wounded Bison หรือภาพวัวไบซันที่ได้รับบาดเจ็บ โดยในถ้ำปรากฏภาพวาดกลุ่มวัวในอิริยาบถต่างๆ ทั้งวิ่ง เดิน นอน ม้วนตัว ซึ่งอากัปกิริยาเหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นแนวคิดธรรมชาตินิยม หรือ Naturalism ภาพ Wounded Bison ในผนังถ้ำอัลทามิรายังถือเป็นภาพรูปแบบ Composite Image หรือภาพที่เกิดจากการนำส่วนประกอบต่างๆของวัตถุในหลายแง่มุมมาประกอบกัน ภาพวัวในผนังถ้ำนี้จึงเห็นครบเกือบทุกสัดส่วน ทั้งลำตัว ขา หน้า ซึ่งต่างจากภาพมุมมองสายตาที่มักเห็นแค่บางส่วนเท่านั้น และที่สำคัญจิตรกรยังใช้ประโยชน์จากพื้นผิวของผนังถ้ำที่มีรอยแตกและรอยนูน เพื่อสร้างกล้ามเนื้อและผิวของวัวไบซันให้สมจริงมากขึ้นอีกด้วย นับว่าเป็นงานศิลปะในถ้ำที่คุ้มค่าแก่การเข้าชมเป็นอย่างมาก สอง ถ้ำลาโกส ประเทศฝรั่งเศส ถ้ำลาโกส เป็นถ้ำเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ณเมือง Dordagne ประเทศฝรั่งเศส มีอายุเก่าแก่ย้อนกลับไปได้ถึงช่วง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ปีก่อนคริสตกาล ถ้ำแห่งนี้ถูกค้นพบครั้งแรกโดยมาเชล ราวิแดตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมื่อเขาอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น ภายในถ้ำลาโกสแบ่งออกเป็นหลายส่วนด้วยกัน และแต่ละส่วนก็มีภาพวาดและงานแกะสลักเก่าแก่ที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์มากมาย รวมกันได้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้น แต่ละชิ้นก็มีชื่อเสียงแตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่น ภาพเขียนสีที่ชื่อว่า Hall of Bulls ที่วาดอยู่ณส่วนโรทันดาภายในถ้ำ เป็นภาพเขียนวัว กวาง และม้าที่ใช้เพื่อการกสิกรรม เชื่อกันว่าภาพนี้เขียนขึ้นเพื่อประดับสถานที่ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม เพราะการดำรงอยู่ของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ต้องอาศัยความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้ยังพบรายละเอียดของภาพลายเส้น เครื่องใช้หรืออาวุธที่ใช้จับสัตว์อีกด้วย ในส่วน Axial Gallery ของถ้ำลาโกส ก็พบภาพเขียนสีที่มีชื่อเสียงอีกอันหนึ่งเช่นกัน ภาพนั้นชื่อว่า Chinese Horse หรือภาพม้าท้องขนาดใหญ่ ซึ่งสันนิษฐานว่าการเขียนภาพให้ม้ามีครรภ์คือการสื่อสารเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ที่มีผลทำให้มนุษย์อยู่รอดและดำรงเผ่าพันธุ์มาได้ นอกจากนี้ถ้ำส่วนชาฟยังพบภาพเขียนสัตว์รูปแรด วัวไบซัน และมนุษย์ ซึ่งภาพเขียนผนังถ้ำนี้ถือว่าพิเศษ เพราะปกติแล้วเราจะไม่พบภาพคนในฝาผนังถ้ำ แต่จะพบการวาดเป็นสัตว์มากกว่า ปัจจุบันถ้ำ Lascaux ไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมอีกแล้ว เนื่องจากปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นส่งผลให้ภาพในถ้ำเกิดความเสียหาย จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถ้ำก็ได้ปิดลง เพื่อไม่ให้ภาพนั้นเกิดความเสียหายมากจนเกินไป สาม ถ้ำโชเว ประเทศฝรั่งเศส ถ้ำโชเวตั้งอยู่ณเมือง Ardèche ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส มีอายุยาวนานตั้งแต่ สองหมื่นแปดพัน ปีก่อนคริสตกาล ถูกค้นพบขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และมีงานจิตรกรรมเก่าแก่ที่ได้รับการขนานนามว่าสมจริง มากขึ้นกว่าภาพวาดฝาผนังในยุคเดียวกัน ถ้ำโชเวนั้นเต็มไปด้วยงานจิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่มากมาย รวบรวมแล้วมีกว่า สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ชิ้น แต่ละชิ้นส่วนใหญ่แล้วก็ล้วนถ่ายทอดวิถีชีวิตของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ทั้งการล่าสัตว์ การหาอาหาร การประกอบพิธีกรรม หรือแม้แต่การอยู่ร่วมกัน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภาพเขียนรูปสัตว์เป็นส่วนใหญ่ ภาพที่เป็นที่พูดถึงก็มีอยู่ด้วยกันหลายภาพ อย่างเช่น Facing Horse ภาพเขียนผนังถ้ำรูปม้าและสิงโต หันหน้าเข้าหากัน ใช้เส้นสีดำร่างเป็นลำตัว และใช้รอยนูนของหินผนังถ้ำสร้างสรรค์เป็นกล้ามเนื้อของม้า ภาพ The Red Bear ภาพหมี เขียนด้วยสีแดง ใช้เนื้อหินที่นูนเพื่อให้สัมพันธ์กับกล้ามเนื้อช่วงขาหน้าของหมี นอกจากนี้ในถ้ำโชเวยังปรากฏภาพเขียนฝูงแรดที่กำลังวิ่งกับสิงโต ที่ใช้เทคนิคระยะความเข้มอ่อนของสี เพื่อสร้างความสมจริงของความใกล้ไกล และยังมีภาพพิมพ์ลายมือที่สันนิษฐานว่าเป็นการใช้มือมนุษย์จุ่มสีแล้วประทับ ซึ่งเทคนิคเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นความสามารถและภูมิปัญญาของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่ใช้วัสดุธรรมชาติสร้างสรรค์งานศิลปะในถิ่นฐานของตัวเองอีกด้วย สี่ ถ้ำอชันตา ประเทศอินเดีย ถ้ำอชันตาตั้งอยู่ณเมืองออรังคบาด รัฐมหาราษฎร์ ประเทศอินเดีย สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สามร้อยห้าสิบ ได้ชื่อว่าเป็นถ้ำในพระพุทธศาสนาที่งดงามและเก่าแก่ที่สุดในโลก ถ้ำนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของพระสงฆ์ เป็นวัดและวิหาร โดยใช้วิธีเจาะภูเขาทั้งลูกเข้าไป ใช้เวลาในการเจาะรวมทั้งหมดกว่า แปดร้อย ปี จนกลายเป็นถ้ำมากกว่า สามสิบ ถ้ำ เรียงตัวต่อเนื่องกันยาวหลายร้อยเมตร บนเชิงเขาสูง วงโค้ง รูปพระจันทร์เสี้ยว บางถ้ำมีถึง สาม ชั้น และมีทางเดินเชื่อมถึงกันตลอด ถ้ำอชันตานับว่าเป็นหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์สำหรับโลกศิลปะอย่างแท้จริง เพราะนอกจากจะรวมความงามทางด้านพุทธศิลป์ ทั้งด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม แล้วงานจิตรกรรมฝาผนังก็สวยงามเลื่องชื่อไม่แพ้กัน ยกตัวอย่างถ้ำเด่นๆ อย่างเช่น ถ้ำที่หนึ่ง ซึ่งภายในมีภาพวาดพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และพระปัทมปาณี ถือดอกบัว ส่วนถ้ำที่สอง มีภาพจิตรกรรมเรื่องการประสูติของพระพุทธองค์ และพระสุบินของพระนางสิริมหามายา ส่วนวิหารในถ้ำที่ สิบเก้า เป็นตัวอย่างงานสถาปัตยกรรมหินแกะสลักที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีความโดดเด่นที่เพดานด้านบน เป็นทรงเกือกม้า และมีรูปปั้นเทพารักษ์ยืนตรงขอบหน้าต่าง โดยทั้งหมดเป็นฝีมือของพระสงฆ์นิกายมหายาน ที่สื่อถึงชีวิตความเป็นอยู่ และพระราชวังอันหรูหราของพระพุทธเจ้า ก่อนออกผนวดเพื่อค้นหาสัจธรรมในชีวิต ถ้ำอชันตาได้รับการยกย่องขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ถือเป็นความยิ่งใหญ่ทางพุทธศาสนาของประเทศอินเดียอย่างแท้จริง ทั้งนี้รัฐบาลอินเดียจึงได้จัดสรรงบประมาณเพื่อบำรุงรักษาและติดตั้งระบบไฟเบอร์ออปติกที่ทันสมัยไว้ทุกถ้ำ และยังจัดซื้อรถประจำทางปลอดสารพิษ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักประวัติศาสตร์ รวมทั้งนักท่องเที่ยวให้เข้ามาสัมผัสความวิจิตรการตาของถ้ำอชันตามากขึ้นด้วย ห้า ถ้ำแมมมอธ ถ้ำแมมมอธหรืออุทยานแห่งชาติ Mammoth Cave ถูกค้นพบในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถ้ำนี้ตั้งอยู่ในรัฐเคนตักกี้ ประเทศสหรัฐอเมริกา ถ้ำแมมมอธถือเป็นถ้ำสำคัญที่สุดแห่งหนึ่ง เพราะกลุ่มถ้ำนี้ได้ชื่อว่ามีความยาวที่สุดในโลก ภายในมีความยาวกว่า หกร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ราว ห้าหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ เอเคอร์ ถ้ำแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานย้อนกลับไปได้กว่า หกพัน ปี และถูกเชื่อว่าอาจเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและเชื่อมโยงกับชนพื้นเมืองอเมริกันในอดีต ดังจะเห็นได้จากการที่นักโบราณคดีขุดพบซากศพชนพื้นเมืองเหล่านั้นในถ้ำแห่งนี้ด้วย ภายในถ้ำก็สวยงามตระการตาด้วยองค์ประกอบมากมาย ทั้งหินงอกหินย้อยที่เรียงรายเล็กใหญ่ลดหลั่นกันไป ระบบถ้ำที่มีทั้งน้อยใหญ่สุดซับซ้อน มีชั้นหินปูนหินทรายมากมาย ที่ก่อตัวกันยืนระยะเวลายาวนานกว่า หกพัน ปี นอกจากนี้ยังมีแม่น้ำเอโค อันเป็นแม่น้ำที่อยู่ลึกลงไปถึง หนึ่งร้อยสิบ เมตร ที่เต็มไปด้วยสัตว์น้ำนานาพันธุ์ ทั้งปลาและกุ้งหลากหลายชนิด ความยิ่งใหญ่ทั้งหมดที่กล่าวมา จึงทำให้ถ้ำแมมมอธเป็นถ้ำที่ได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกอีกแห่งหนึ่งอีกด้วย หก ถ้ำเซินดอง ประเทศเวียดนาม ถ้ำเซินดอง คือถ้ำมหัศจรรย์ที่อยู่ไม่ไกลประเทศไทยนัก เพราะถ้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ฟองยาแกบาง อำเภอโบะจัก จังหวัดกวางบิน ทางภาคกลางตอนบนของประเทศเวียดนาม ถ้ำแห่งนี้มีความพิเศษในฐานะถ้ำที่ขึ้นชื่อว่ามีขนาดใหญ่โตที่สุดในโลก มีพื้นที่กว่า เก้า กิโลเมตร กว้างประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร และสูงกว่า สองร้อย เมตร อีกทั้งยังมีแม่น้ำขนาดใหญ่ ป่าดงดิบที่อุดมไปด้วยระบบนิเวศอันสมบูรณ์ ครอบคลุมอยู่ด้วย คำว่าเซินดอง อันเป็นชื่อถ้ำแห่งนี้ เป็นภาษาเวียดนามที่มีความหมายว่า ถ้ำแม่น้ำภูเขา ซึ่งก็ถือว่าตั้งชื่อได้ตามลักษณะทางกายภาพที่ปรากฏอย่างชัดเจน เพราะถ้ำเซินดอง เป็นถ้ำที่โอบล้อมไปด้วยป่าเขาเขียวขจี และมีแม่น้ำสำคัญอยู่ภายใน ถ้ำเซินดองค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่กลับไม่ได้รับความนิยมนัก ก่อนที่จะถูกค้นพบอีกครั้งโดยกลุ่มนักสำรวจชาวอังกฤษในปี สองพันเก้า เจ็ด ถ้ำอักตุนตูนิซิล มักนาว ประเทศเบลิส ถ้ำอักตุนตูนิซิลมักนาว หรือที่นิยมเรียกกันสั้นๆว่าถ้ำ เอ ที เอ็ม ถือเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งของโลก จัดอันดับโดยหนังสือ Sacred Places of a Lifetime ของสมาคม National Geographic ที่ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี สองพันแปด ถ้ำ เอ ที เอ็ม ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนใกล้เมืองซานอิกนาซิโอ ประเทศเบลิส ถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำเก่าแก่ขนาดใหญ่ที่ชาวมายันใช้ทำพิธีกรรมบูชาเทพเจ้า สำหรับชาวมายัน ถ้ำแห่งนี้มีชื่อว่าถ้ำซิบันบา ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับที่ชาวมายันใช้เรียกโลกหลังความตาย นักสำรวจค้นพบถ้ำนี้โดยบังเอิญเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว จากหลักฐานสภาพแวดล้อมและโบราณวัตถุภายในถ้ำ ก็พอจะยืนยันได้ว่าถ้ำแห่งนี้อาจจะถูกปิดตายจากโลกภายนอก และไม่มีใครเคยย่างกรายเข้าไปกว่า หนึ่งพัน ปี หากเข้าไปสำรวจภายในถ้ำ เอ ที เอ็ม สิ่งที่ทุกคนจะได้พบเจอ ก็คือห้องโถงขนาดกว้างใหญ่ถึงสองห้อง ห้องแรกเชื่อว่าเป็นห้องที่ถูกใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวมายัน ดังจะเห็นได้จากการพบหลักฐานจำพวกกระถางธูป ศิลปะวัตถุ รวมถึงศิลาจารึก ห้องโถงถัดมาเป็นห้องโถงหลักและใหญ่ที่สุดในถ้ำ ค้นพบโครงกระดูกที่มีร่องรอยการถูกทรมานก่อนตาย สันนิษฐานว่าเป็นการทรมานเพื่อทำพิธีบูชายัญ นอกจากห้องโถงทั้งสองแล้ว ความมหัศจรรย์ของถ้ำ เอ ที เอ็ม ยังอยู่ที่ประสบการณ์การผจญภัยระหว่างทาง เพราะถ้ำแห่งนี้ไม่ได้มีเส้นทางสำรวจที่เรียบง่ายนัก ระหว่างทางอาจต้องข้ามแม่น้ำหลายต่อหลายครั้ง อาจต้องเกาะเชือกว่ายน้ำไต่หิน ไปจนถึงแทรกตัวผ่านช่องว่างที่แคบและเล็ก จนแทบจะผ่านไม่ได้ แต่หากผ่านเส้นทางพวกนี้ได้แล้ว เชื่อว่าถ้ำ เอ ที เอ็ม จะเป็นอีกถ้ำมหัศจรรย์อีกแห่งหนึ่ง ที่คุณอาจจะอยากกลับมาเยือนอีกครั้งในชีวิตอย่างแน่นอน